ขอโทษนะคะพี่ที่รับจองนี่ชื่ออะไรคะ พี่อะค่ะพี่ชื่ออะไรคะที่รับจองสินค้าล่วงหน้าค่ะ
ลูกค้ามาจองกับลูกค้าเองนะคะ
ลูกค้าจองกับลูกค้า
ค่ะลูกค้าเลยค่ะ ลูกค้าจองเองลูกค้ามาจอง
พี่ ไม่พี่พี่จองพี่จองกับใครคะ พี่จองกับใครคะ พี่จองกับใครคะ
คือประเด็นเขาไม่ให้จองอะครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนั้นเพราะว่าให้ถึงก่อนได้คิวอะพี่
เออพี่พี่พี่จองกับใคร
ถ้าจองงี้ก็ไม่ต้องวิ่งมาหาเลยผมก็สบายเลย
พี่จองกับใคร พี่ชื่ออะไรพี่เสื้อส้มอะค่ะขอโทษทีค่ะ
เขาบอกว่าเริ่มขายวันนี้พร้อมกันเที่ยง
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีจอง
ตามห้างอ่ะห้างอ่ะตาม
แต่นี่โดนจองไปหมดแล้ว
เออมันไม่มีจองอ่ะพี่มันไม่ได้อ่ะคนเขาก็มารักษาสิทธิ์ของเขาดิ พี่ทำแบบนี้ได้ไงพี่ชื่ออะไรคะ
แกสปอร์ตใหญ่สนามปทุมวันเขายังเที่ยง
พี่ชื่ออะไรคะ
ยุพาค่ะ
เลย
ค่ะ พี่พี่มันมันไม่มีสิทธิ์รับจองอ่ะพี่ให้คนจองอย่างนี้ไม่ได้อ่ะ
ต่อคิวยาวๆมันยังจะโอเคกว่า
คืออย่างนี้ก็จะมาต่อคิวยังไงอ่ะเขาจะมาต่อคิวกันทำไมอ่ะเขาจะเสียเวลามากันทำไมอ่ะ พี่ทำแบบนี้ถูกต้องเหรอคะหนูถาม
ก็ขอโทษแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่รู้ทันแล้ว
พี่มันมันไม่ได้อ่ะขอโทษแล้วยังไงอ่ะขอโทษแล้วหนูก็ไม่ได้ของที่หนูตั้งใจมาเอาอ่ะ อย่างนี้เขาจะมีกฎหมายไว้ทำไมถ้าคนทำผิดแล้วก็ขอโทษขอโทษขอโทษ พี่มันไม่ได้อ่ะมันยังมีของในสต็อกพี่ต้องมาเปลี่ยนแล้วแหละคนที่เขาไม่มาตรงเวลาเขาก็ไม่สมควรจะได้แล้วนี่เขาก็เอาไปเกินหนึ่งตัวซึ่งจริงๆตามกฎเขาให้แค่หนึ่งตัว
ใช่เขาได้จำกัดคนละหนึ่งตัวด้วย
แล้วก็เสื้อเกรดแฟนบอลได้คนละสองตัวหนูอ่านมาเรียบร้อยหมดอ่ะพี่ทำแบบนี้ไม่ได้ดิ
ขนาดผมโทรคุยกับแกนสปอร์ตหลังสนามศุภเขาใหญ่เขายังให้รอขายเที่ยงพร้อมกันเลย
ไม่ได้ดิ คุณทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ